อุบอับ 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 ดิ ดิ Sexy boy. You're a sexy boy. อเด ดีครับ กฤษฎี กฤษฎี อุบอับ อุบ อุบอับ แรบ ไหน อุบอับ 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 มันเลียอยู่นั่นแหละ ไหนนะ เด เด โอ้ยเนาะ กินนม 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 สนใจขนมไหมจ๊ะ จึกจึก จ๊ะ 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 ขนม ขนม กินเปล่า กินเปล่า แหม พอได้ยินเสียงถุงขนมแล้วก็หยุดเลยนะ